ไหมคะแวะไหมคะ
เบอร์เกอร์ไหมครับพี่สุดสวย
รักนะคะอุ๊ย มึงน้องชวนน้องเรียกคนสวย
เอามึงต้องไปแล้วดิ
เออน้องเรียกคนสวย
มึงต้องไปละ
ครับ
สวัสดีค่ะ ขายยังไงคะ
ก็ถ้ามาเป็นสองคนเนี่ยแนะนำเป็นโปรโมชั่นเนื้อคู่ครับผม
อ่า
เนื้อคู่เพื่อนรัก
เนื้อคู่ประตูถัดไปครับ
อ๋อ มึงก็ซื้อหนึ่งแล้วแถมให้น้องหนึ่งไง
ใช่เดี๋ยวซื้อแล้วก็เอาให้น้องเลย
แรงม
เออได้เนื้อ
ได้
าก
คู่
ก็คือ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ชุดหนึ่งครับ เราจะมีเนื้อกับหมูครับ แล้วก็เนื้อกับเนื้อ
อ่าซื้อแล้วกินเป็นเพื่อนเป็นคู่พี่
เออหนูชอบกินเนื้อหรือกินหมูคะ
ไปเลย
ผมกินได้หมดเลย ผมเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย
เอ้ย
มึงเอาเงินให้น้องดิ
อ่ะ
เนื้อเพิ่มหนึ่งครับ
ไหนผ่านเปิดวาร์ปเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับ ชื่อลินครับผมลินสาลินครับผมก็ IGXRINXS ครับผม
เดี๋ยวไปตามนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวจะมีซีรีส์ในเร็วๆนี้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวน้องจะมีซีรีส์เร็วๆนี้เดี๋ยวติดตามน้องกันนะคะ
อ๋อ ชื่อเรื่องอะไรครับ
Hello ซุปตาพี่
อ่า
อยู่ใน line up ของช่องเก้า